แล้วเราผิดไหมที่เราไม่ชอบยายกับตาของตัวเอง แม่ของผมเขาเลี้ยงผมจนอายุ2 ขวบ แล้วเขาก็เอาผมมาไว้กับตายาย แต่พ่อกับแม่ของผมก็จะมาอยู่บ่อย ผมเป็นเด็กดีนะ ช่วยตายายทำงานตลอด แต่บางครั้งเวลาผมทำก่อนที่ยายจะบอก มักจะโดนด่าว่ารู้ดีจริงๆเลยนะมึง กูยังไม่สั่งไม่ต้องมาทำ ผมจำคำนั้นได้ดี เลยไม่ทำก่อนที่ยายจะบอก จนผมอายุ 11 ปี ยายกับตาของผมเริ่มบูลลี่ผม จนผมทนไม่ได้ ผมโดนบูลลี่ทุกวัน ช่วงนั้นมันทำให้ผมร้องไห้คนเดียวทุกวัน ผมเริ่มติดโทรศัพท์ และพยายามไม่เข้าใกล้ตากับยาย เวลาผมเครียดผมชอบไปบ้านเพื่อนที่อยู่ข้างๆ วันนั้นยายผมไปกินเบียร์ กลับบ้านมาไม่เห็นผม เลยเอาไม้ไปตีผมที่บ้านเพื่อน มันทำให้ผมอายมากๆ เพราะวันนั้นมีคนอยู่เต็มไปหมด ผมเลยโทรไปหาแม่ของผมว่าผมอยากไปอยู่ด้วย แม่ผมตอบว่าได้ แต่ต้องรอ 2-3 อาทิตย์ แล้วอยู่ๆยายก็เปิดประตูมาด่าผม ให้ผมไปตาย เพราะแค่ผมยังไม่อาบน้ำหลังจากที่กลับมาจากบ้านเพื่อน วันนั้นผมใส่ขาสั้น ตา ยาย น้า อา พี่ ทุกคนบูลลี่ผมกันหมด แล้วก่อนที่ผมจะไปอยู่กับแม่ ยายก็ได้พูดกับผมว่า มึงไม่น่าเกิดมาเลย มึงเกิดมาเพราะความผิดพลาดของแม่มึงแค่นั้นแหละ ไอ้ขยะเปียก คำนั้นทำให้ผมเกลียดยายถึงขั้นสุด ผมผิดหรอ?